มาแล้วมาแล้วกำลังปรับกล้องอยู่ อีกสิบยี่สิบนาทีสี่ทุ่มวันนี้มาดึกเพราะว่า วันนี้ทำหลายเรื่องหลายอย่าง แพ็คงานด้วยแล้วก็ มัน มีหลายชิ้น วันนี้จะพูดเบาๆเพราะว่ามันดึกแล้ว หลายคนน่าจะนอนไปแล้วมั้ง แต่ไม่เป็นไรดูย้อนหลังได้ ก็ วันนี้จะมาพูดเรื่อง แมว แมวที่ เป็นมีเรื่องราว แปลกๆดีในวันนี้นะ ก็ ก็อีกแหละ คือเมื่อเช้าผมก็ ลงไป ไปทำงานตามปกติ ทีนี้ ที่อพาร์ตเมนต์น่ะ จะมีแมวอยู่ ที่คนดูแลเขาเลี้ยงอยู่แปดตัว แล้วก็ สองในแปดเนี่ยจะเป็น มันจะมีแมวที่เป็นจ่าฝูงตัวหนึ่งสวัสดีนะที่เข้ามาชม <laughs> อารมณ์เหมือนแอบคุยหน่อยนะเพราะมันดึกแล้ว เออ สองในแปดอะจะมีตัวหนึ่งเป็นจ่าฝูงแล้วมีอีกตัวหนึ่งอะ เป็นตัวจี๊ด จี๊ดนี่ไม่ใช่พยาธินะดุอีกตัวหนึ่ง แล้ว ตอนที่ผมกำลังจะเอารถออก จากที่จอดรถอะก็สังเกตว่า แมวทุกตัวมันจ้องอะไรอยู่ มันก็ยืนกันเป็นแบบ ตำแหน่งเลยนะไล่ไล่ ไล่ระดับเลยนะว่าตัว ตัวจ่าอยู่ตรงนี้ตัว ตัวจี๊ดอยู่ตรงนี้ตัวนั้นอยู่อยู่ตรงนั้นน่ะแต่ทุกสายตาคือมันจับจ้องไปในที่ที่เดียวกันแล้วทีนี้ก็ ผมก็เลยลองก้มไปดูก็ไปเจอแมว แมวตัวเล็กๆตัวหนึ่งที่อยู่บนถุงดำ อยู่บนถุงดำเสร็จปุ๊บ แล้วเขาอยู่ใต้ใต้รถมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งอยู่ตรงแถวแถวล้อ ล้อหน้า ทีนี้ตอนนั้นก็ยืนคิดอยู่ว่า แมวใครวะ มีคนเอามาทิ้งเหรอ เพราะว่าเห็นว่ามันอยู่กระถุงดำใช่ไหม แล้วก็คิดแบบ เอ๊ะ หรือเป็นแมวของคนแถวนี้ ถ้าแมวของคนแถวนี้ทำไมไม่เคยเห็น เพราะว่า แมว ถ้าเป็นแมวละแวกที่อพาร์ตเมนต์เนี่ย คือจะเห็นมาหมดแล้วทุกตัว รวมทั้งหมาด้วย ซึ่งซอยเนี้ยมีทั้งหมาแล้วก็มีมีทั้งแมว แล้วก็ แมวแมวที่เนี่ย ถ้าไม่ใช่แมวในอพาร์ตเมนต์ก็จะเป็นแมวแบบ แมวจรจัดกากัน ไม่ได้ผ่านการฉีดยาอะไรใดๆทั้งทั้งสิ้นเลย แต่แมวตัวที่เจอเมื่อเช้าเป็นแมวหน้าใหม่ตัวเล็ก แต่ตอนนั้นก็ผมก็ยังยืนยืนคิดอยู่นะว่าจะทำยังไงกับมันดี ใจหนึ่งก็ ห่วงว่าจะไปทำงานสาย เพราะว่าเวลามันก็จะแปดโมงเช้าแล้วอะเราเข้างานแปดโมงครึ่งไงก็ยืนคิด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  ถ้าปล่อยไว้มันคงตายแน่ เพราะว่าตอนนั้นอะสภาพมันอะคือตัวมันอะช่วงช่วงล่างตั้งแต่กลางหลังไปจนถึง ถึงขาหลังและตรงท้องแล้วก็ขาหน้าคือแบบเลอะน้ำเลอะขี้ขี้โคลนที่ฝนตกเมื่อคืนนี้ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันมันโดนอะไรมามาบ้างแล้วเงี้ยก็ ก็เลยตอนแรกว่าจะใส่ถุงมือขี่รถมอเตอร์ไซค์ก็เลยเออช่างมันงานเอาไว้ทีหลังก็เลย ลองยื่นมือเปล่าๆไปให้มันดมเช็คดูว่า มันดุมันดุไหมถ้าดุเนี่ยจะได้หาหาวิธี จับมันอีกแบบหนึ่ง ทีนี้พอยื่นมือไปให้ แมวตัวนั้นก็ดมดมดมแล้วผมก็ลองกางนิ้วออกตอนแรกกำกำมืออย่างนี้ก่อนไปให้เขาดมแถวๆนี้แล้วเขาก็ดมใช่ไหมจากนั้นก็ค่อยๆกางกางมือออกแล้วก็เอานิ้วแตะตรงจมูกเขาค่อยๆจับตรงตรงตรงหัว ก็เลยแบบเฮ้ยมันมันขนนุ่มจังวะ มันแบบแปลกๆอ่ะคือมันไม่ใช่แมวแมวจรธรรมดาเพราะว่าถ้าแมวจรมันจะต้องแบบ ขี้ขี้หูขี้ตาเกอะกังแต่ตัวเนี้ย หน้าตาสะอาดสะอ้านเพียงแต่ว่าที่มันดูเลอะเทอะคือมันคงโดนไล่กวดมาจากไหนบ้างเราก็ไม่รู้ เออหวัดดีที่เข้ามาชมนะคะแล้วก็ทีนี้ผมก็เลยตัดสินใจเออช่างมันถ้างานเข้าเข้าสายก็ช่างมันผมก็เลยตัดสินใจเอา มือประคองมันขึ้นมาแต่ในขณะที่ประคองอยู่อะไอ้พวกแมวเจ้าเจ้าเจ้าถิ่นในอพาร์ตเมนต์ มันก็ กรูกันเข้ามาเลยเออแล้วมีตัวหนึ่งก็พยายามเกาะขากางเกงผมขึ้นมาเพื่อที่จะตะกายปีนขึ้นมาคือแบบ เหมือนหนังแบบ แมวซอมบี้ไล่จะไล่กินแมวตัวเล็กอีกตัวหนึ่ง เออแล้วทีนี้ผม ก็เลยถือเข้าไปข้างในส่วนของอพาร์ตเมนต์ไอ้พวกแมวทั้งหลายที่เป็นเจ้าถิ่นอพาร์ตเมนต์ก็วิ่งตามกันเข้ามา คือมันเป็นแมวแปลกหน้าแล้วก็มีการขู่ฟอแฟฟอแฟแมวตัวตัวเล็กที่ช่วยก็สั่นตัวแบบสั่นด้วยความกลัวแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่ามันมีบาดแผลตรงไหนมั่งเพราะมันมีโคลนมีอะไรอย่างเงี้ยติดเต็มไปหมดเลย ก็เลยเรียกเรียกพี่ที่ดูแลอพาร์ตเมนต์สองคนเป็นพี่ผู้ชายคนหนึ่งเป็นพี่ผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วเขาก็เห็นเห็นแมวเขาก็ตกใจเขาก็ถามว่าเป็นแมวใคร ไปเจอมาจากที่ไหนแล้วผมก็เลยบอกเขาไปว่าเนี่ยเจอตรงนี้ตรงนี้นะอยู่ตรงถุงดำอ่ะคิดว่าน่าจะมีคนเอาแมวใส่ถุงมาโยนทิ้งไว้ที่นี่เพราะว่า มันไม่ใช่ครั้งแรกที่ว่ามีคนเอาแมวมาปล่อยแถวๆนี้เพราะเขาเห็นว่าที่เนี่ย คนดูแลอพาร์ตเมนต์อ่ะเขาเลี้ยงแมวเพราะ ที่เขามีแมวแปดตัว ทั้งหมดนี่คือแมวที่คนเอามาโยนทิ้งทั้งนั้นเลยนะ เขาไม่ได้ไปหาแมวมาเองนะมีตัว มีตัวหนึ่ง ลอยน้ำมากับคลองข้างหลังอพาร์ตเมนต์เขาก็ใช้กระชอน กระชอนช้อนลูกแมวขึ้นมาคือแบบที่มาของแมวที่ที่เขาเลี้ยงที่เนี่ยแต่ละตัวก็มีที่มาแบบแตกต่างกันแต่ส่วนมากคือถูกทิ้งมา ลอยน้ำมาหลงมาอะไรเงี้ยเออแล้วก็ ทีนี้ผมก็เลยบอกว่าเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าแมวมันมันยังไงแต่ผมเห็นมันอยู่กับถุงดำทีเนี้ย ผมก็เลย เขาเขาเขาก็ถามผมว่าผมจะ รับเลี้ยงไหมเออผมบอกว่าแต่ตอนนี้ผมมีสองสองตัวแล้วแล้วก็ผมไม่สะดวกที่จะเลี้ยงเพิ่ม คือแบบ เราเรามันถ้าสามตัวมันก็เกินเกินกำลังเราแล้วผมก็ต้องมา มา reset ใหม่คือแบบต้องมีกักบริเวณเอามันมากักบริเวณเจ็ดวัน ก่อนแล้วถึงค่อยเอาไปตรวจ ตรวจสุขภาพได้ใช่ไหมแล้วผมก็ก็ไม่สะดวกที่จะทำ แบบนั้นแล้วทีนี้ ผมก็เลยบอกว่าโอเคถ้างั้นเดี๋ยว ผมจะรับผิดชอบแมวตัวนี้เองแต่ตอนนี้ผมต้องไปทำงานก่อนยังไงผมรบกวนพี่ช่วยอาบน้ำให้มันหน่อยแล้วเดี๋ยว เอ่อตอนตอนเย็นผมเลิกงานเดี๋ยวผมจะมา จะมาจัดการกับมันอีกทีหนึ่งซึ่งตอนนั้นน่ะในหัวผมก็มีคิดว่าจะประกาศโพสต์เอ่อ อุ๊ยมียุงในห้อง จะประกาศโพสต์หาแมวให้เอ้ยไม่หาแมวหาบ้านให้แมวแต่อันเนี้ยลำพังอ่ะ Facebook ของปุ๋มเองอ่ะมันก็คงจะหาให้ไม่ได้ง่ายๆ หาให้ไม่ได้ง่ายๆผมก็เลยนึกถึง หมอมนที่เป็นคนโพสต์ หาบ้านให้ไอ้เพลิงนินเนี่ยเนี่ยไอ้เพลิงนินเนี่ยทีนี้ผมก็เลยคิดว่าจะไปพึ่ง หมอมน เพราะว่าเอ่อค่อนข้างจะหาบ้านง่ายแล้วก็เพจหมอมนนี้คนติดตามเยอะเสร็จปุ๊บผมก็เลย ไปทำงานแล้วก็พอผมไปถึงที่ทำงาน เอ่อแล้วก็ พิมพ์ พิมพ์เมสเสจไปหา หมอมนว่าเนี่ยผมเจอแมวนั่นนี่นี่นี่นะเออจะฝากหมอให้ช่วยหาบ้านให้หน่อยซึ่ง เอ่อตอนแรกหมอเขาก็ยังไม่ได้ตอบตอบยังไม่ได้อ่านผมก็เลยเออรอรอก่อนแล้วก็ทีนี้ระหว่างนั้นผมก็เลย เอ่อพิมพ์หาคนดูแลอพาร์ตเมนต์ว่ายังไง ผมติดต่อกับคุณหมอแล้วเดี๋ยวรอคุณหมอเขาตอบมาแล้วเดี๋ยวยังไงรบกวนพี่ช่วยอาบอาบน้ำให้น้องแมวหน่อยแล้วก็ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นผมจะมารับแมวแล้วก็จะเอาไปให้คุณหมอช่วยประกาศหาบ้านให้ ทีนี้เสร็จเสร็จปุ๊บพี่ดูแลอพาร์ตเมนต์เขาก็พิมพ์ตอบกลับมาว่า เออเดี๋ยวพี่จะรับเลี้ยงเอาไว้เองผมก็เลยถามว่าแต่ตอนนี้พี่มีแปดตัวแล้วนะคะพี่จะเลี้ยงไหวเหรอใช่ไหมถ้าใครได้ได้ตาม Facebook ผมก็จะเห็นที่ผมพิมพ์ที่ผมโพสต์ภาพเนาะ แล้วก็พี่เขาบอกว่าไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขารับเลี้ยงเองเพราะเขาอาบอาบน้ำเขารู้สึกว่าเขาเอ็นดูมัน เขารู้สึกถูกชะตามันซึ่งมันก็ไม่แปลกหรอกเพราะขนาดตอนผมอุ้มมันอะคือมันเป็นแมวที่ไม่ใช่แมวผอมมันเป็นแมวที่ ที่ ผิวพรรณขนสวยหน้าตาน่ารักขนนุ่มมากเลยนะเพียงแต่ว่ามันเลอะขี้ดินขี้โคลนจากการหนีเอาตัวรอดมาก็แค่นั้นเอง เสร็จปุ๊บก็เลย โอเคได้ถ้างั้นถ้าพี่จะเลี้ยงก็ โอเคก็ไม่ไม่ก็เราเราก็ไม่ขัด ความตั้งใจของเขาเนอะเออสวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมนะเสร็จปุ๊บ ผมก็เลยพิมพ์ไปหาคุณหมอว่าเออ ไม่ต้องเอ่อจะไม่เอาแมวไปหาแล้วนะคะเพราะว่าเอ่อคนที่ดูแลอพาร์ตเมนต์อ่ะเขาจะ รับเลี้ยงให้ แล้วก็ทีนี้ คุณหมอเขาก็รับรับทราบเรื่องแล้วก็บอกโอเคค่ะอะไรอย่างนี้ดีใจกับน้องด้วยที่ได้บ้านเออแล้วก็ ผมก็ทำงานไปสักพักหนึ่งจนประมาณสักบ่ายบ่ายสามเกือบเกือบจะบ่ายสี่ พี่ที่ดูแลอพาร์ตเมนต์ก็พิมพ์ไลน์มาบอกว่า เออน้องมีเจ้าของนะเจ้าของเขามาตามหา แล้วทีนี้ผมก็บอกเอ้าแล้วเขามาจากไหนแล้วเขาเป็นใครสรุปว่าเจ้าของอะพักอยู่ในอพาร์ตเมนต์เดียวกับผม เนี่ยแหละแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าแมวออกไปจากห้องตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็กว่าเขาจะรู้ว่าแมวเขาหนีหายออกไปจากห้องคือเขาเลิกงานแล้วกลับมาจากที่ทำงานแล้วนั่นก็แปลว่า แมวตัวเมื่อเช้าที่ผมเจอเนี่ยคือมันเผชิญ โลกภายนอกอันโหดร้ายอ่ะ หลายชั่วโมงมาก เออทีเนี้ย โชคดีที่มันยังไม่ทันโดนหมากัดหรือยังไม่ทันโดนรถทับหรือยังไม่โดนแมวทั้งแปดตัวนั้น ลุมสกรรมตบกิ้งอะไรเงี้ย เออแล้วก็ แล้วทีนี้คุณพี่คนที่เป็น คนที่เขาจะเลี้ยงอ่ะเขาก็รู้สึกแบบ จริงๆพี่รู้สึกดีใจแล้วก็เสียเสียใจดีใจที่มันเจอเจ้าของแต่เขาก็เสียใจเพราะว่าตอนที่เขาอาบอาบน้ำให้มันแล้วก็ตอนเป่าขนให้มันอ่ะ คือมันน่ารักมากแล้วก็เขาถูกเขาถูกชะตาเขาไม่เคยเจอแมวแบบว่า หน้าตาน่ารักแววตาน่าเอ็นดูอย่างนี้มาก่อนเงี้ยเออแล้วเขาก็แบบเป็นตัวแรกเลยว่ารู้สึกว่าอยากเลี้ยงเพราะว่าก่อนหน้านี้นี่คือจำใจเลี้ยงเพราะว่ามีคนเอามาโยนเอามาโยนทิ้งไว้ให้กระลอยกระลอยน้ำมา อืมปรากฏว่าดันมีเจ้าของสนิทเออแล้วก็เจ้าของเขาก็ มา รับแมวเขาไปซึ่งตอนนั้นน่ะน้องแมวนี่คืออาบน้ำตัวสะอาดขาวจั๊วเลยแล้วแบบคนดูแลอพาร์ตเมนต์เขาก็ถ่ายรูปเล่นกับน้องด้วยนะแล้วก็ส่งมาให้ผมดูแบบเออเขาตั้งใจจะเลี้ยงจริงๆอ่ะ อืมแล้วสุดท้ายก็เขาก็ค่อนข้างจะเสียใจแล้วก็ตอนตอนเย็นปุ่มเลิกงานกลับกลับมา ก็ยังไม่เจอพี่ผู้หญิงก็เจอแต่พี่ผู้ชายหวัดดีค่ะที่เข้ามาชมเจอแต่พี่ผู้ชายและพี่ผู้ชายเขาก็บอกว่าแฟนเขาเสียใจ นะแต่ก็ ถ้าเจ้าของเขาก็ต้องก็ต้องคืนเจ้าของไปบางทีไอ้เรื่องอย่างเงี้ยเวลาเราถูกชะตากับสัตว์อะ บางทีมันแป๊บแป๊บเดียวคือมันมันคลิกกันเลยนะบางทีเหมือน เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ เกิดความรักแบบเอ็นดูอะไรเงี้ยแต่ยอมรับเลยว่าตัวเมื่อเช้าที่ปุ๋มไปช่วยมันมานี่คือแบบหน้าตามันน่ารักจริงๆแล้วมันก็ขนนุ่มมากแล้วมันก็มันก็ไม่ดุเลยแล้วมันก็ไม่ขู่แม้สักนิดนึง คือแบบแววตามันแบบใสๆแล้วแบบ ขอบคุณนะที่มาช่วยอะไรเงี้ยปุ๋มก็ไม่รู้ปุ๋มคิดไปเองหรือเปล่านะเออ แล้วก็ทั้งวันอ่ะไอ้เจ้าไอ้เจ้าเหมียวน้อยเนี่ยมันก็อยู่กับพี่ผู้หญิงเขาทั้งวันไงเขาก็ประคบประหงมดูแลเป่าขนเพราะว่าเขาต้องคอยระวังไอ้แมวตัวอื่นๆอีกแปดตัวที่มันจะเข้ามาลุกลานอะไรเงี้ย เออแล้วก็ ให้อาหารให้ให้ ให้ให้น้ำกินอะไรเงี้ยเขาก็เลี้ยงง่ายไม่ดื้อไม่ซนไม่มีขู่ด้วย เออสุดท้ายก็เจ้าของก็ เอาไปแล้วก็ ตอนนี้ก็คงอยู่กันในห้องอะแล้วก็เดี๋ยวเขาก็คงจะระวังแมวเขาหลุดออกมา มากขึ้นก็ถือว่าโชคดีที่ที่น้องเขาเจอเจ้าของแล้วน้องไม่ไม่มีบาดแผลอะไรเลย นะคะ ทีนี้ จบและเรื่องเรื่องแมวตัวน้อยตัวนั้น ก็คือทีนี้ผมก็เลยมามาคิดว่า ผมเรียกว่ามันเป็นบทบทเรียนของผมวันนี้เลยก็คือว่าการที่เราเห็น เห็นหลักฐานเห็นอะไรครบทุกอย่างมีแมวมีถุงดำ เออแล้วก็มี ถุงดำก็มีรอยรอยเล็บแมวรอยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราคิดว่าอ๋อแมวตัวเนี้ยคงโดนใส่ถุงดำแล้วก็เอามาปล่อยทิ้งไว้ที่นี่ ซึ่งความจริงแล้วอะ ไม่ใช่เลยซึ่งถุงดำอะทุกอย่างมันเหมือนถูกเซตมาว่าแมวอยู่นี่อยู่บนถุงดำ ที่ถุงถุงดำลักษณะแบบว่า ใหม่ๆด้วยนะเพียงแต่ว่ามันมีรอย รอยเล็บ เออรอยเล็บแมวที่เหมือนแบบว่าตะกุยถุงอะไรเงี้ย อืมแล้วก็มันเลยทำให้เราให้เรารู้ว่า ความจริงที่เราเห็นกับตาหรือได้ยินมาก็ไม่ใช่สิมันไม่ใช่ความจริงดิ ไอ้เรื่องที่เราเห็นมากับตาหรือเราได้ยินมามากับหูอะต่อให้มีหลักฐานที่มันเชื่อมโยงเรื่องราวไปได้ แต่ความความจริงแล้วเราไม่สามารถที่จะสรุปได้เลยว่ามันคือความจริงเว้ย มันมีอะไรที่มันมากกว่านั้น สรุปแล้วแมวอยู่ตรงนั้นและเผอิญมีถุงดำมาอยู่ตรงนั้นพอดีเลยหรือว่าระหว่างที่มันวิ่งไล่กวดกันและถุงดำ ที่มีสภาพใหม่ที่มีรอยเล็บ มันเกิดจากอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็ไม่รู้ไอ้ไอ้การที่เราจะมาเปิดกล้องนั่งดูว่าถุงดำมันปลิวมาจากที่ไหนอะไรเงี้ยมันก็คงจะจะไม่ใช่เนอะ อืม คอแห้งมัน เออมันก็แปลกแล้วทีนี้มันก็เลยทำทำให้รู้ว่า ไอสิ่งที่เราได้ยินสิ่งที่เราได้เห็นหรือสิ่งที่เราได้ได้อ่านหรือเราได้ดู ดูจากทีวี เราจะรู้ได้ไงว่าอะไรมันคือความจริงจริงๆที่สุด เออเราไม่มีทางรู้เลยต่อให้ ให้แบบวันเนี้ย คือมันชัดเจนมากคือแมวถูกใส่ถุงดำมาทิ้ง แล้วก็โดนแมวแปดตัวลุมเนี่ย อาจจะวิ่งไล่กวดเพราะว่าเอ่อก่อนที่ผมจะลงไปข้างล่างมันมีเสียงแมวแบบวิ่งไล่กันแล้วก็มีแบบวีดวีดวายวายกันอะของแมวนะวีด วีดวายแมวนะเราก็ทำเสียงไม่ถูกเคี้ยวคว้าวอะไรของเขาอะเออคือเหตุการณ์มันแบบ คือคือมันใช่เลยว่าแมวถูกใส่ถุงดำมาทิ้งอะแต่สุดท้ายแล้วคือมันไม่ใช่เว้ยมันมีเจ้าของและเจ้าของทำมันหลุดออกมาจากห้อง เออแล้วก็ หรือว่า เขา ถ้าเขามาตามหามันก็คงไม่ใช่ว่าเขาจะใส่ถุงดำมาโยนไว้ข้างหน้าหรอกเนอะเออมันก็เลยทำให้เราเกิดเกิดเกิดความคิดที่ ที่ จุดประกายให้เราให้เรารู้ว่า อะไรมันคือความจริงที่สุด จริงๆอะไรเงี้ย ตอนนี้เพลิงนินกำลังยุ่งวุ่นวายกับแก้วน้ำอยู่ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะใครที่เข้ามาชมไม่ทันตั้งแต่ตอนแรกของเรื่องแมวก็มาชมย้อนเอ้ยไม่ใช่มาชมไปดูย้อนหลังอีกทีหนึ่งได้เพราะว่าผมจะไม่ได้ลบนะคะ นั่นแหละก็จบจบเรื่องแมวในตอน เรื่องตอนเช้ากับทั้งวันไปคือ ลุ้นระทึกมากเพราะว่าตอนแรกผมตั้งใจว่า จะกลับมา จากที่ทำงานแล้วก็จะถ่ายรูปน้องให้ทุกคนดูว่าเออน้องเขาได้ชีวิตใหม่แล้วนะ ขาวใสเปล่งปลั่งอะไรเงี้ยปรากฏว่าเจ้าของมารับไปแล้ว อดเลยอดถ่ายรูปเลยอ่ะอืม แล้วก็กะกะจะพูดเรื่องแบบว่าเออเวลาเอาหมาเอาแมวมาเลี้ยงอย่างเงี้ยต้องเตรียมความพร้อมให้ดีๆไม่ใช่ว่าตัวเองไม่พร้อมแล้วเอามาเลี้ยงหรือว่า ซื้อให้ลูกเป็นของขวัญหรือว่าซื้อรักกันใหม่ๆและจีบกันและซื้อสัตว์ให้กันเป็นเป็นพยานรักกันอะไรเงี้ยไอเนี้ยผมไม่ไม่สนับสนุนเลยเพราะว่า ใครมันจะไปรู้ว่าเห็นมาเยอะมากที่แบบว่าหมาแมวพันธุ์ดีๆแต่กลายเป็นว่าต้องมาหาบ้านเพราะว่าเออเขาเลิกกันกับ กับบางทีเจ้าของเกิดป่วยรุนแรงไม่สามารถดูแลสัตว์เลี้ยงของตัวเอง ต่อได้อะไรเงี้ย อะไรอะไรมันก็ไม่ไม่แน่ไม่นอนอะไรเงี้ยก่อนจะเอาสัตว์มาเลี้ยงคิดให้หนักเลยคิดให้ดีคิดเยอะๆเพราะมันมีค่าใช้จ่ายอื่นๆตามมามากมายถ้าเราเลี้ยงแบบแบบ ตั้งใจจะเลี้ยงจริงๆเลี้ยงแบบระบบปิดทำทำเอ่อ ครบวงจรเรื่องสุขอนามัยเรื่องสุขภาพอะไรเงี้ยทีนี้มาที่เรื่องสุขภาพวันนี้ก็ เอ่อผมพาเย็นๆไปฉีดวัคซีนชุดที่สามก็คือ ครบแล้วแล้วก็จากนี้ไป อีกหนึ่งปีเอ่อค่อยพาเพลิงนิลไปฉีดวัคซีน ไข้หัดหวัดแมวพิษสุนัขบ้าลูคีเมีย ตอนนี้คือเพลิงนิลก็คือจัดว่าเป็นแมวที่มีวัคซีนครบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้นางกำลังอึอยู่ในห้องน้ำ เหม็นเลยล่ะคุณคุณผู้ชมคะไหนนี่ นี่ เหม็นเลยเหม็นเลยค่ะคุณผู้ชม สดสดเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ไลฟ์สดนะขี้สดสดเลย อืม สวัสดีค่ะที่เข้ามาชมแล้วก็ทีนี้ เสร็จปุ๊บ เอ่อวันนี้ผมก็พาเพลิงนิลไปฉีดวัคซีน ปกติจะใส่กระเป๋าสะพายหลังเป็นแบบเหมือนยานอวกาศแต่วันนี้ใส่เป็นกระเป๋าเป้แล้วก็ ใส่สายรัดเขาแล้วก็ คล้องไว้กับกระเป๋าเป้ก็ให้เขานั่งชมวิว วิวที่มีแต่ขี้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็มีไฟรถวิ่งไปวิ่งมาแต่เพลิงนิลมันก็มันก็ดูนะมันก็ดูวิวดูอะไรแล้วก็พอไปถึงคลินิกก็ ฉีดยาแล้วมันก็เงียบมาก แล้วก็คุณหมอก็ชมว่าเขานิสัยดีเรียบร้อย อืมแล้วผมก็เลยบอกไปว่ามันเป็นการแสดงเพราะเวลาอยู่ในห้องอ่ะ เป็นอีกแบบนึง อืมกับเย็นๆก็เหมือนกันเวลาไปข้างนอกไปคลินิกอะไรเงี้ยก็เรียบร้อยน่ารัก แต่พออยู่ในห้องก็เป็นอีกแบบ อืม นี่ไงเพิงนินอยู่ข้างหลังเนี่ยกำลังหาเรื่องจะขึ้นไปข้างบนแล้วซึ่งแบบจริงๆแล้วแมวที่เพิ่งฉีดวัคซีนมา ถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือมันก็ โอเคนะมันก็ทำให้เรารู้ว่าอ๋อเขาไม่ไม่ไม่มีผลข้างเคียง ก็คือเขาก็แข็งแรงแล้วก็วัควัคซีนก็ ดีต่อเขาก็ไม่มีโทษอะไรแล้วก็วันนี้ก็มีคุยกับกับคุณหมอเรื่องทำหมันเพลิงนินแล้วคุณหมอเขาก็เลย เช็คเช็คไข่เพลิงนินก็คือไป คำไข่คลำไข่เพลิงนิน คุณหมอก็บอกว่าโอเคไข่ออกมาแล้วมีสองใบสมบูรณ์แล้วก็น้ำหนัก น้ำหนักถึงถึงแล้วสามารถทำหมันได้ น้ำหนักคือ เข้าเกณฑ์สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีและทีนี้ผมก็เลยตกลงกับคุณหมอว่าเดี๋ยวจะพาเพลิงนินไปทำหมันประมาณกลางเดือนหน้า ก็ทำหมันซะให้เรียบร้อยไปก่อนที่เขาจะมีอาการติดสัตว์ ทำได้ก็ทำเลยเพราะว่าเราไม่ได้เราไม่ได้คิดที่จะให้เขา เอ่อมีลูกอยู่แล้ว อืม ปกติดีกินถ่ายได้สบายๆแล้วก็ซนเหมือนเดิม อืม เพิงนิน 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 โหทวนลม <laughs> สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ สามารถดูเรื่องเล่าวันนี้ย้อนหลังได้วันนี้ผมจะพูดเบาหน่อยเพราะว่ามัน มันสี่ทุ่มห้านาทีแล้วเดี๋ยวไปรบกวนข้างห้องเขา ก็คุยกันเบาๆแอบคุยกัน แมวนี่นี่ ส่วนเย็นๆอยู่นู่นอยู่ข้างบนนู่น อ่า เย็นๆอยู่ข้างบนนอนบนที่ของเขา ตอนแรกก็ไม่ได้กะจะทำเป็นที่ของเขาหรอกกะจะทำเป็นที่วางของ แต่พอเขาขึ้นไปนอนแล้วเขาโอเคแล้วก็ ก็ยกให้เขาไปเลยเขาจะได้มีที่นอนที่มันสบายๆแล้วก็จะได้หนีไอ้เพิงนินได้ เพราะว่าไอ้นี่มันก็กวนไง มันไม่ได้กวนเพราะว่ามันมันจะไปแกล้งเพิงนินไม่ใช่นะเพียงแต่ว่ามันเป็นแมวเด็กที่แบบว่าขาดความอบอุ่นอะมันก็อยากอยู่ใกล้พี่มันอย่างเงี้ยแต่พี่มันก็แก่แล้วมันก็ขี้รำคาญ เออไอ้นี่มันก็แบบเหงาเหงาอะเรียกร้องความสนใจอะไรเงี้ยแต่บางทีแมวแมวเด็กอะมันก็จะเล่นแรงมันก็ไม่รู้กำลังมันเนาะ อืมแต่โชคดีเย็นๆมันขนหนา มันก็เลยไม่เป็นอะไร อืม หลับแล้วนั่นน่ะ ขาวๆนี่คือคิ้วเขานะ แต่ไม่ใช่ขนขนขาวนะ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ขาวๆเหมือนขนตรงช่วงเนี้ย มันจะบางๆ เออ บางแค่เฉพาะตรงคิ้วอะ เลยกลายเป็นดูเหมือนแบบ แมวดำคิ้วขาว แล้วนี่แบบ พอดีนะไปหาไปหาพาเพลิงนิลไปฉีดวัคซีนเสร็จใช่ไหม แล้วก็ซื้อของกินใช่ไหม เสร็จแล้วก็ พอเข้าห้องมาฝนตกพอดีเลย เดชะบุญ โชคดีไม่งั้นเปียก แล้วแบบอยู่ดีๆก็ฟ้าร้องแล้วก็ฝนตกหนักก็งงเหมือนกันนะ อากงอากาศมันก็แปรปรวน คนที่แบบว่า ที่แบบว่าจังหวะแบบร่างกายแบบ ภูมิตกพอดีหรือพักผ่อนน้อยก็จะไม่สบายเอาง่ายๆเลยเนี่ย แม้แต่กระทั่งเย็นๆน่ะ ตอนเนี้ยคือภูมิแพ้มันหายแล้วนะ มันไม่ฮัดชิ่วแล้วนะ ถ้าอากาศมันเป็นอย่างนี้นะ ทั้ง พี เอ็ม นะ ทั้งฝน ทั้งชื้นนะ เดี๋ยวเย็นๆมันก็กลับมาฮัดชิ่วอีก มันไม่ใช่เป็นแต่กับกับคนนะ กับสัตว์มันก็มีผลกระทบด้วย รวมไปถึงกระบองเพชรด้วย เออ มันก็อากาศมันก็มีผลกระทบไปหมด เป็นลูกโซ่ อืม ปิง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 ส่งสายตา <laughs> อืม ไปดีกว่า วันนี้คุยแค่นี้ดีกว่า พอหอมปากหอมคอ เล่าเรื่องวันนี้ก็มีเรื่องเยอะแยะมากมายแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ค่อยคิดอีกทีหนึ่งว่าจะคุยอะไร แล้วก็ไปดูย้อนหลังได้ เพราะว่าใน Facebook ผมจะไม่ลบ แล้วก็มันจะมี ผมจะเอาไปลงในช่อง YouTube ของผมด้วย ภาษาอังกฤษนะคะ พิมพา จุด เย็นเย็นเป็นแมว เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย ก็ไปติดตามกันได้ เป็นช่องที่ แบบที่ผมคุยอยู่ทุกวันเนี่ยแหละ แล้วเดี๋ยวกะว่าพรุ่งนี้จะลงรูปที่ผมไปเที่ยวที่ หัวตะเข้มา เพราะว่าตอนแรกกะว่าจะลงวันนี้แหละ แต่ว่างานมันเยอะก็เลย ไม่ก็เลยยังไม่มีอารมณ์ที่ที่จะลง บางทีก็มีอารมณ์ร่วมเหมือนกันในการทำงาน <laughs> ขี้เกียจทำอะไรเงี้ย เออ บางทีแบบทำงานอยู่ เราก็อยากทำงานให้มันยาวๆไปเลยต่อเนื่อง บางทีเอาอะไรมาแทรกมันก็ เดี๋ยวมันจะงงเนาะ วันนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน พรุ่งนี้ก็ทำงาน แล้วก็แต่บางบางบางบริษัทก็ปิดนี่ ใช่ไหมล่ะ อะไรนะ ประชุมอะไรนะ เอเปก เออ บางบริษัทก็ปิด แล้วก็แต่ของผมอะ ไม่ปิดทำงาน รถติดชิบหาย <laughs> ขากลับรถติดมาก อีกอย่างหนึ่งมันไอ้นี่ด้วยแหละเรา ที่ทำงานเราอยู่ในเมืองแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับที่เขาประชุมด้วย เราทำงานอยู่แถวสามย่าน หัวลำโพงใช่ไหมที่ที่เขาประชุมก็ มันใช้ถนนถนนถนนเส้นเดียวกันเชื่อมโยงกันหมดอะแถวสวนลุมพินีสวนลุมพินีอะไรพวกเนี้ยถนนวิทยุอังรีดูนังเนี้ย สีลม แล้วก็ย่านแบบ เศรษฐกิจอะ ลามไปถึงศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นู่นอะไรเงี้ย เออแล้วก็ขี่รถใครขับใครขับรถก็ใจเย็นๆใครขี่รถก็ใจเย็นๆจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุ นะคะ โอเคเดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้คุยกันพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ วันนี้ก็เท่านี้ก่อนละกันแยกย้ายไปนอนไปพักผ่อนได้แล้ว อย่านอนดึกกันนักนอนดึกเดี๋ยวภูมิคุ้มกันต่ำเลยมันจะไม่สบายอากาศมันไม่ดี โอเคนะ ไปแล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีค่ะบ๊ายบาย เพิ่งนี้สักทีอ่ะ นี่ตวัดหางโชว์ไปแล้วบ๊ายบาย